สวัสดีครับเพื่อนๆเมนูวันนี้แซ่บๆครับ ปลาบู่เผาครับปลาบู่เผา เนื้อขาวๆนะครับนี่ โอ้ นี่ครับผม หันก่อนหันก่อนหันดีๆก่อน เมนูปลาบู่เผาน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆข้าวเหนียวหนึ่งกระติบน้อยนะครับ นี่อ้าวแค่นี้ก็อิ่มแล้วครับเพื่อนๆ หนึ่งกระติบน้อยเนื้อปลาขาวๆครับปลาบู่นี่ขึ้นชื่อ เนื้อจะขาวจั๊วะนะครับ นี่ ตัวเล็กก็เนื้อเยอะอ้วนๆนะครับผม ฝากกดติดตามช่องจารย์โกยพากินด้วยนะครับเมนูเราบ้านๆครับ ไม่มีอะไรมากมายของกินบ้านๆเราครับผมขอบคุณครับ